ความผิดปกติ คือสิ่งที่เราใช้เรียกนิยาม สิ่งที่ไม่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติหรือจักรวาล แล้ว เอส ซี พี ในวันนี้ก็คือ SCP สามแปดหนึ่งสอง ความผิดปกติของทุกสรรพสิ่ง เขาจะมีเรื่องราวและพลังความสามารถเป็นไงบ้าง ก็ลองไปฟังดูได้เลยครับ เรื่องราวของ SCP สามแปดหนึ่งสอง นั้น แต่เดิม เอส ซี พี หมายเลขนี้ จะมีรูปร่างเป็นมนุษย์ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในอเมริกา เป็นชายชาวเชื้อสายอเมริกา ลูกครึ่งแอฟริกันนะครับ เขาชื่อว่าแซมโฮเวลนะครับ เขาได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก่อนที่จะมีการรายงานภายหลังว่าศพของเขานั้นหายไปจากหลุมนะครับ แล้วพอรู้สึกตัวอีกทีแซมโฮเวลเขาก็ได้กลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดที่ล่องลอยอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าสีดำไปแล้ว หรือก็คือเขาได้กลายเป็น SCP สามแปดหนึ่งสอง ไปแล้วนั่นเองครับ แซมโฮเวลได้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วแทบจะไม่เหลือความเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้เขาได้กลายเป็นปรากฏการณ์ผิดปกติของทุกสรรพสิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยแหละครับ เรื่องราวของ เอส ซี พี หมายเลขนี้แบบย่อๆนะครับ SCP สามแปดหนึ่งสอง จะมีรูปร่างเป็นพลังงานสีม่วงขนาดใหญ่ที่ล่องลอยอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าสีดำ ซึ่งผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งไหน มันมีพิกัดบอกอยู่ แต่ถึงจะดูพิกัดไปผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ โดย เอส ซี พี ตัวนี้จะมีอีกรูปร่างหนึ่งที่จะเป็นรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ตัวสีดำๆนะครับ ก็คือรูปร่างเก่าของแซมโฮเวลนั่นเองครับ พลังและความสามารถของ SCP สามแปดหนึ่งสอง ความผิดปกติของทุกสรรพสิ่ง เอส ซี พี ตัวนี้ต่อให้มันจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย ความผิดปกติของมันก็ยังส่งผลต่อทุกสรรพสิ่งในระดับท้องถิ่นอยู่นะครับ ท้องถิ่นที่ว่าเนี่ยคงจะหมายถึงระดับกาแล็กซี่หรือจักรวาลหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งมันจะสร้างความผิดปกติให้กับเหตุและผล เวลา กาลอวกาศและมิติทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือแค่มันอยู่เฉยๆเนี่ยก็สร้างภัยพิบัติระดับจักรวาลระดับกาแล็กซี่ได้แล้วนั่นเองครับ เป็นตัวตนที่มีอยู่แล้วเนี่ยโคตรจะอันตรายเลยนะครับ ความสามารถที่สอง การไต่ระดับชั้น SCP สามแปดหนึ่งสอง นั้นจะมีระดับอยู่ที่ Metaverse เป็นระดับตั้งต้นของมันนะครับ แต่มันสามารถเพิ่มระดับขึ้นได้เรื่อยๆ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นความผิดปกติของทุกสรรพสิ่ง ถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ย ตัวของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับบั๊กในเกมนะครับ ที่จะทิ้งเอาไว้บั๊กในเกมมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม SCP หมายเลขนี้ก็เหมือนกันครับ ผลกระทบความผิดปกติของมันเนี่ยในตอนแรกจะอยู่แค่ระดับท้องถิ่น แต่มันก็จะค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ไปสู่ระดับจักรวาล Multiverse Metaverse Omniverse ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่งผลทำให้ตัวของมันนั้น มีพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีอำนาจการทำลายล้าง ที่สามารถจะอยู่เหนือทุกระดับชั้นได้ทั้งหมดเลยครับ หรือก็คือแค่มันอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำลาย Multiverse Metaverse หรือ Omniverse ได้แล้วนั่นเองครับ บอกได้เลยว่าเป็น SCP ที่มีความอันตรายอย่างมากนะครับ ถ้าปล่อยมันไว้เนี่ย ทุกสรรพสิ่งในทุกระดับชั้นเนี่ยอาจจะถูกทำลายได้เลยนะครับ ความสามารถในการจัดการระเบิด SCP สามแปดหนึ่งสอง สามารถจัดการระเบิดของทุกสรรพสิ่งได้ดั่งใจนึก เขาสามารถบังคับให้มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ จะมีความรุนแรงระดับซูเปอร์โนวาหรือบิ๊กแบงก็ได้ครับ การบงการความว่างเปล่าทำให้ SCP หมายเลขนี้สามารถควบคุมความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้อย่างง่ายดาย แถม SCP หมายเลขนี้ยังสามารถเชื่อมจิตกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั่วจักรวาลได้เลยครับ ความสามารถในการป้องกันด้วยความที่ SCP สามแปดหนึ่งสอง นั้นตัวของมันเป็นความผิดปกติของทุกสรรพสิ่ง จึงทำให้มันไม่อาจที่จะตายหรือถูกทำลายจากปรากฏการณ์ใดๆได้เลยครับ ต่อให้มันจะเจอกับ SCP ที่มีความทรงพลังมากๆ หรือตัวละครที่มีพลังมากพอที่จะทำลายจักรวาล หรือ Multiverse ก็ไม่อาจที่จะสร้างความเสียหายหรือกำจัด SCP หมายเลขนี้ออกไปได้เลยครับ หรือถึงต่อให้มีตัวละครที่สามารถทำแบบนั้นกับมันได้ มันก็มีความสามารถในการจำลองตัวเอง เพื่อสร้างร่างตัวเองใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆครับ หรือก็คือมันเป็นบั๊กที่สามารถกลายเป็นบั๊กตัวใหม่ได้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ต่อให้เราจะทำลายไป มันก็จะมี SCP สามแปดหนึ่งสอง ตัวใหม่เกิดขึ้นมาแทนอยู่ดีครับ แปลว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะใช้วิธีปกติหรือวิธีไหนในการฆ่ามันได้เลยนะครับ ปล่อยให้มันมีอยู่ก็อันตรายกับทุกสรรพสิ่งอีก จะฆ่ามันทำลายมันก็ไม่ได้อีกนะครับ บอกได้เลยว่าอันตรายมากๆนะ SCP หมายเลขนี้นะ และนี่ก็คือข้อมูลเรื่องราวพลังความสามารถของ SCP สามแปดหนึ่งสอง นะครับ เป็น SCP ที่ผมค่อนข้างจะสนใจนะ เพราะว่ารูปร่างของมันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ดีเนาะที่เป็นแบบพลังงานสีม่วงๆที่ล่องลอยอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าอ่ะ คือมันดูเจ๋งดีนะครับ คือแค่เห็นมันก็รู้สึกถึงความแบบลึกลับน่าค้นหาแล้วอ่ะ ก็ใครชอบ SCP ตัวนี้ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ